สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูมะนาวค่ะ มะนาวนี่มันไม่ได้แปลกนะคะ แต่ที่แปลกมากๆก็คือมะนาวต้นนี้มีอยู่ลูกนึงมันแปลกจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะเพราะดาวเองก็เพิ่งเคยเจอนี่นะคะ นี่ค่ะ มะนาวลูกนี้นะคะ เป็นลูกหัวใจ ก็คือ ติดกันนะคะเนี่ยค่ะ แปลกนะคะ เพราะว่า ลูกอื่นนะคะ ต้นอื่น ก็ไม่มีแบบนี้นะคะ จะให้ดู อันนี้ต้นนี้ถือว่าดกนะคะเนี่ยดกนะ นู่นนะคะ ออกลูกเต็มเลย นี่นะคะ เห็นไหม ลูกเยอะนะคะนี่ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆเลยค่ะ ที่เสียงเบานี่นะคะ เพราะว่า แอบหมามาค่ะหมาชอบวิ่งตามออกมาหน้าบ้านนะคะ ก็เลยพูดเบาๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหมาเราได้ยินเสียงเรานะคะ วิ่งออกมาเต็มถนนค่ะรำคาญนะคะ เป็นหมาบางแก้วด้วยค่ะ ก็เนี่ยนะคะ เนี่ยลูกอื่นก็เป็นธรรมดาปกตินะคะ แต่ลูกนี้แปลกค่ะ มีลูกเดียวนะคะ จากที่เราสำรวจแล้วเนี่ย เนี่ยมีลูกนี้ลูกเดียวที่เป็นแบบนี้นะคะ จะให้ดู นี่ มันแปลกไม่ธรรมดานะคะเนี่ย นี่ค่ะ สวยเนาะ อันนี้ก็เป็นมะนาวแปลกที่บ้านเราเองนะคะ ก็ ไม่อยากจะเห็นคนเดียวนะ ก็เลยเอามาให้ดูกันทุกคนค่ะ ก็เป็นอีก อ่าสิ่งหนึ่งผลผลิตนะคะ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้วก็สวยงามค่ะ มะนาวแฝดนะคะ สวัสดีค่ะ